เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่าน วันนี้อยู่ผม BEG.chanel และเกม Ninja Arashi หนูมันจะมีนักโทษแหกคุก และมันต้องการที่จะล้างแค้น <laughs> เสียงหัวเราะนี่ร้ายมาก ไฟมี หาฉัน อาซาชิคัมฮอมแล้วก็เจอสิ่งนี้มันฆ่าภรรยาแล้วก็ เหมือนลูกชายเขาจะไม่อยู่ เขารู้ว่าใครทำและ เขาต้องไปหามัน น่าจะเป็นนักโทษเมื่อกี้นี้ครับ โอโอราชิอิสอ่าโอราชิแหกคุกแล้วก็ลูกชาย <laughs> ลูกชายน่าจะโดนจับประมาณนี้ ตามพล็อตเรื่องแล้วนะ ผมก็แปลไม่ได้หมดหรอก อ่ายูสามารถ double jump ได้ เกมนี้นะครับเป็นเกมมือถืออีกแล้ว <laughs> เมื่อกี้จะเปิดเร็วไปหน่อยเพราะว่ากลัวคัด cutscene มันจะหาย อ่า ไป double jump อืม ผมเคยเล่นเกมนี้ครับ แต่ว่าเล่นไม่จบเหมือนเดิม เหมือนแอเลสไวรัสแหละ เพิ่งจะไปจบตอนเล่นกับผู้ชม คุณสามารถใช้ชูริเคนแอคแท็ก ว้าว ใช้ดาวกระจาย เอ้ย โอเค ไป อะไรอีก อ่า มีเงินด้วย slash to enemy in instantly kill สไลด์ฆ่าแล้วไงเอง เออ ชิง อ่า อย่างเท่ โอ้ อันนี้น่าจะเป็นจุดเซฟ อ๋อรู้มาเก็ต อืม มันจะมีประตูลับถ้าเราเจอดาบ ดาบสั้นปักเอาไว้อยู่ เราสามารถทำแล้วก็เข้าไปเก็บไอเทมข้าง หมายถึงพังแล้วก็เข้าไปเก็บ ไอเทมข้างในได้ อ๋อ เป็นเงินครับ เป็นเงิน อืมโซจู ซู transform into undead enemy undead นะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ undead undead อืม ไม่รู้ครับ เดี๋ยวลองใช้เดี๋ยวก็รู้เอง อ๋อ คาถาแปลงร่าง สุดเจ๋ง นี่แน่ นี่ อืม อืม สองดอก โอเค อืม ได้เพชร โอเค มีรูปแบบโจมตีอยู่ที่สองแบบ อืม ตอนนี้อ่ะนะ อ่าฮะ เงินเงินครับเงิน ไม่รู้ว่าไปทำอะไร น่าจะรวยดี แต่ผมชอบดาวกระจายนะ ถึงจะเบาก็ตาม Shield protect you from enemy attack เอ่อ แล้วก็กับดัก อ๋อ แล้วก็ สรุปก็คือเกาะนั่นเอง เกาะเอาไว้ป้องกันตัว อ๋อ อ๋อ สุดยอด ถ้าเรามีเกาะเราจะไม่โดน เจ๋ง เฮ้ย โพซอส อืม อืมส่ง อ๋อ ที่เห็นอยู่ข้างหน้านะครับ นี่ก็คือม้วนคัมภีร์เปิดประตู อ่า เขาบอกว่ามันจะซ่อนอยู่ตามแผนที่หาให้เจอ มันสามารถเปิด เปิดไปไหนนะ ผมก็จำไม่ได้ <laughs> ไม่รู้สิ อ่านไม่ออกเท่าไหร่ด้วย อืม แต่ที่รู้มีของซ่อน สไลด์นี่ โดน โดน ดับเบิลแคล อ่า ผ่านแล้วครับ ด่านแรก เห็นอย่างนี้นะครับ แต่เกมมันไม่ได้ง่ายอย่างที่เห็น นานๆไปจะยากขึ้น อ่า ระวังทุกย่างก้าวของคุณ อืม Former Ninja Devi Os เอ่อ อโรชิ อโรชิเหรอ อโรชิ อืม สรุปง่ายๆคือมันจะมีกับดักซ่อนนั่นเอง อ่านซะนาน <laughs> เราต้องระวังให้ดี ไหนล่ะ แบบไหนวะ ผม ผมก็ลืมแล้วนั่นเนี่ย โอ้ ไม่ได้ อืม ได้แล้ว อันนี้ไม่ใช่กับดัก มัน มันโผล่อยู่แล้ว อืม อืม โดน โดน โอ้ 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 งี้นี่เอง เฮ้ย โคตรเท่ โอ้ โอ้ นี่ก็ใช่ อืม รอด อ่า เซฟ มันไส้ อืม ดาวกระจาย sniper โซบีฟ วิญญาณของสัตว์ร้ายดับ Eater of Unheal แล้วก็ Protect When Shot Shot ยิงเหรอ ป้องกันการจู่โจม ระยะไกลหรือเปล่า เอาวะมีเกาะแล้วห้าวครับห้าว นี่นี่ตาย กับดักใช่ไหมเนี่ย ไม่ใช่ เอาไปว่ามันเก็บได้ก็เก็บเลย <laughs> น่าจะดี อืมไม่โดน อืมตาย ไฟนี่ก็น่าจะโดนไม่ได้ครับน่าจะไหม้เหมือนกัน อืม อืมบ่อพิษ นี่แน่ อ๋อไม่แอมหรอกเว้ยโอ้ เจอศัตรูใหม่ครับมันถือหอก อ่าให้มันมาใกล้ๆวิ่งนี่เราเร็วกว่า ความไวเป็นของปีศาจโอ้โอ้โอ้เออ นี่แหละครับถึงเขาถึงให้ระวัง แม้แต่ ในที่คุมสมบัติก็ยังมีกับดัก ไปวิ่งไป วิ่งออก นี่แน่ ดาบไม่ได้มีไว้พายอ่า ไม่ได้มีไว้ถือ จบอย่างสวยงามไปอีกหนึ่งดาว มีดาวให้ไหมเนี่ย อ๋อ ไม่มีก็ไม่เป็นไร อืมไม่ขาดเลย ถ้าถ้าใช้ skill ดาบมันจะไม่ขาด ต้องเป็นดาวกระจายเท่านั้น อืมสองนัดตาย อันนี้อะไรเนี่ย ไม่มี ระแวงแล้ว เดี๋ยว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  รอด โอ้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวมาจากไหนวะ อืมไม่มี น่าน่ะไม่ใช่ไม่ใช่ หอข้างบนมันลงมาปัก เนื้อแต่กับดัก อืมโถดไป อืมไม่ได้แอมหรอกจ้ะ มาเลย สิวสิว นี่ตาโอ้ อืม ก็เห็นอยู่นะครับเมื่อกี้เห็นอยู่ แต่หนีไม่ทัน ไม่ไปเลย ว้าย
Trash.
สกิลดาบนี่มันเสี่ยงจริงๆ ไม่มั่นใจอย่าใช้ อันตราย ตอนนี้เหลืออยู่สองชีวิต เราจะต้องระวังให้ดี ป่าเห็ดไม่รู้จะมีกับดักหรือไม่ นี่ โยน โยน อืม โอ้ อ่า โยนไม่เข้า นี่ แต่ข้างหลังเข้า อืม หิน อ่า อย่างนี้มันต้องมีหิน อืม อืม ไม่ชัวร์อย่าใช้ดาบครับ อันตราย ไป ด่านที่สี่ เทคโนโลยีของเขานี่ล้ำจริงๆ โอ้โอ้อ้าว ไกลขนาดนี้เลยเหรอ วิ่งทีเข้ากองไฟ โอ้โห หนุ่ม หนุ่มไฟแรง มันเป็นกับดักทางผู้สร้างนะครับ <laughs> เขาคงคิดว่าพอดีแล้วถ้ามันใช้ดาบเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้ ว้ายอย่าเพิ่ง โอ้ย โอ้ ชีวิตใช่ไหมเนี่ย อืม ใช่แล้ว โอ้ ตัวนี้จะกากๆหน่อย มี มีดาบก็ถือเฉยๆ ไม่ ไม่ใช้ เฮ้ย ระเบิด อืม เหลือแต่ชีวิต ชีวิตก็บ้าสิ อืม ตาย เฮ้ย ระเบิด อืม เกือบแล้ว เกือบแล้ว มีอะไร โอ้ ดีนะไม่มีกับดัก โอ้ เฮ้ย เกือบ กลับก่อน อืม อะไรวะเนี่ย ถ้ำเหรอ แสง อืม ไม่มีอะไร อืม มีที่กั้น เราจะต้องปิดในดาบเดียว แต่ว่าเดี๋ยวมีรัง อาจจะมีระเบิดก็ได้ อืม ไม่มีเว้ย โชคดี นี่ แต่อันนี้มี อืม เราต้องรีบฟันครับ ถ้าใช้ดาวกระจายอาจจะไม่ทัน ตาย อืม ไม่มีระเบิด อืม ระเบิดกับชีวิตนี่อยู่ใกล้กันเลย ไปขึ้นไปหาที่เซฟก่อน อ่า เซฟ ไม่ได้แอมหรอกน้อง <laughs> นี
Like cutting melons.
่ เดี๋ยวผมจะไปเก็บคัมภีร์ข้างล่างก่อน ทำไงวะ นี่ เออ แบบนี้แหละ เท่ ยืนดีๆไม่เป็นนะพระเอกเราเนี่ย พระเอกของเราอ่านมาเข้าค่ะ อืม ชื่อ ชื่ออาซาชิ
Why am I here again?
ทำไงวะแบบนี้เนี่ย เออเอาอีกแล้ว เดี๋ยวนะครับคิดก่อน อืมมันต้องกระโดด ว้ายเหลือหนึ่งชีวิตแล้วเนี่ย ใช้วิชาดาบดีวะ แต่มันสลับกันนี่ อืม มีทางอื่นไหมวะ อ่าผ่าน <laughs> นึกว่าจะได้หาทางอื่นแล้ว โอ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง อ่า เอาละครับ ด่านนี้จะเป็นด่านสุดท้ายของคลิปนี้ อืม อืม แบกอยู่ได้ ตายซะ โอ้ ถ้าใช้ skill ดาบนี่รับรองโดนงับแน่นอน นี่นี่มันมีกับดักตรงพื้นนี่ เดี๋ยว อ่า มาแล้ว อืม แล้วมันไปอะไรตรงนั้น ไม่เป็นไร เราวิ่งด้วย อืม ตัวเองก็ได้ โอ้ยระเบิด
Attack!
ไอ้ทัก อืม อืม ตาย อืม อืม กระโดดไป อุ๊ย อ้าว ลืม
Oh, I better be careful
มัวแต่ห่วงคัมภีร์ก็เลยตายเลย อืม อย่างนี้ มาแล้ว อืม หลบไป ปืนหรือเปล่าวะนั่น ปืนครับ ปืน ไม่ใช่ดาบอีกแล้ว เนี่ย อย่างเท่ รีบ อ้าว ก็จะใช้ skill ดาบสักหน่อย อืม ตาย โดนปลายหอกก็ตายนะครับพระเอกเรา จะมาล้างแค้นแต่อ่อนแออ่อนแอ อืม อืม ไม่โดนหัว เออ แต่นี่ก็ตายเหมือนกัน อ่า ชีวิตใหม่ หลบข้างบนครับ อืม ข้างบนดีสุด ใช่ไหมวะ ข้างบนแหละ โอ้ย เสียวอยู่เหมือนกัน อืม ว่ามันดูยากอยู่นะ ถ้าเรากระโดด ลงพื้นใช่ไหม แล้วกระโดดขึ้นมาอาจจะโดนเสียบเหมือนเดิม กระโดดหลบเข้าไปก็อาจจะ เมื่อกี้ผมก็กระโดดให้ดูแล้วแหละ ก็ผ่านอยู่ แต่ข้างหลังนี่มัน ไม่ผ่านอะ เอาใหม่นะ หนึ่ง สอง สาม อืม อืม อ่า โอ้โอ คราวนี้เป็น ลิฟ ลิฟเปาะ <laughs> ลิฟเปาะ ต้องรีบไปครับ อืม เราต้องรีบไป อย่ามีกับดักนะขอร้อง ผ่านเถอะครับ เพื่อคุณที่คุณรัก กับดักหรือเปล่าวะเนี่ย ไม่ใช่ ผมระแวงกับดักมากกว่าคนแล้วนะ ตอนนี้ อืม นั่นไง โอ้ โอ้ เอาไหมเอาไหม ถึงไหนวะเนี่ย อย่าบอกนะเริ่มแรก น่าจะใช่ อืม ไม่เป็นไร เริ่มแรกก็เริ่มแรก อ้าว เวน อ๋อ อันนี้หลุดได้ เนื้อแต่จะตาย ก็ดีก็ดี อืม มาเลย นี่กระโดดโชว์ไปที โอ้ ระเบิดไม่กลัว อืม แต่ว่าก็ ระวังหน่อย โดนปลายหอกก็ตายนะครับ หอกจิ้มขานี่ก็ตายเลย โคตรเก่งพระเอกเรา อืม อืม ปืน โอ้ยว้า ว่าจะโชว์เทพหน่อย อืม ไม่โดน เฮดช็อต อืม ไม่โดน อืม ตาย ว่าจะโยนใส่ถังระเบิดหน่อย มันจะได้ตาย double kill ไป อืม เอาหนีบเลย เออ ไม่กระโดดครับ ไม่กระโดดคราวนี้ มาเล่นตรงนี้ดีกว่า อืม ไปตรงนี้ อ่า แล้วก็อย่างนี้เลย อย่างนี้เลย อายอย <laughs> เกี่ยวกันตรงไหนวะ ปาดไปเลย เออ อย่าโดดครับ อืม ใส่ผมกด double jump มั้ง ก็เลยโดนไฟไปเลย อ่า ครั้งเดียวไม่โดน ติดนิสัยเนาะ เข้า double jump ตาย เดี๋ยวเดี๋ยว เราจะต้องไม่เหลือใครไว้ข้างหลัง วาย รัฐบาลออกนโยบายว่าเราจะต้องไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง แต่ผมจะ แต่ผม ออกนโยบายว่าเราจะต้องไม่เหลือใครไว้ข้างหลัง ฆ่าให้หมดนั่นเอง โอ้โอ้โอ้ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ใจเย็น หันไปเด้หันไปเด้ อืม skill แปลงร่างนี่ผมยัง ไม่ค่อยได้ใช้เลยครับ ลืม อืม เทคโนโลยีของสมัยก่อนนี่มันล้ำจริงๆ ดูสิครับ ท่อนไม้ลอยได้ยังไงเนี่ย โอ้ เกือบ เกือบมัวจะพูดเพลิน อืม ผ่าน เอาละครับ สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด subscribe อ้าว เหมือนกันนี่หว่า แล้วก็คอมเมนต์ กันด้วยนะครับ สำหรับ ผมมีเพจแล้วนะ สามารถดู ลิงก์ สามารถติดตามเพจได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ แล้วพบเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ บาย